ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญเจ้าสัวนั่งมังกรของ หลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2538 ครับ เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยเยือนประเทศจีนครับ ที่ได้ชมเนี่ยเป็นเหรียญปลอมเลียนแบบมาครับ ผมไปเช่ามาจากสนาม พระใหญ่เนี่ยด้วยราคา300 บาทครับ เป็นเหรียญปลอมเลียนแบบมาครับ เอามาให้เพื่อนๆชาวพี่น้องวัดบางพระเนี่ย ได้ศึกษาและ เอาไว้ป้องกันพระปลอมพระดันพระเสริมครับ ครับ เหรียญของปลอมเนี่ย ตัวแม่พิมพ์เนี่ยจะออกเบอร์นะครับ พิมพ์จะไม่ชัดและลึกครับ และขนาดเหรียญเนี่ยก็จะมี ลักษณะค่อนข้างใหญ่กว่ากันหน่อยครับเหรียญปลอมนะครับ การเช่าหาเนี่ยจะต้องระมัดระวังสูงครับ ครับเหรียญปลอมครับ ทำมาค่อนข้างเหมือนครับ ถอดแบบมาอีกทีครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ ครับขอบคุณครับ ด้านหลังเหรียญเนี่ย เขาก็จะเขียนคำว่าที่ระลึกหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยเยือนประเทศจีนครับปีพ.ศ. 2538 ครับ ครับด้านหลังเหรียญของปลอมครับ ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบไปดูนะครับ ด้านซ้ายมือของจอภาพเนี่ยก็จะเป็นเหรียญแท้ครับ ส่วนด้านขวามือของจอภาพเนี่ยก็จะเป็นเหรียญปลอมครับ สังเกตเบื้องต้นกันนะครับเหรียญปลอมเนี่ยจะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่กว่ากันหน่อยครับ ของแท้จะ ขนาดเล็กกว่ากันหน่อยครับ เหรียญแท้เนี่ย แม่พิมพ์เนี่ยจะคมได้ชัดมากครับเป็นเหรียญเนื้อทองผสมครับ ครับสังเกตนะครับ ของแท้พิมพ์จะชัดและลึกมากครับ ครับ ด้านหน้าเหรียญครับเหรียญแท้ครับ เหรียญของปลอมครับ ความแตกต่างครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ มาชมด้านหลังเหรียญครับ ครับรอคู่ครับ ครับรอคู่ครับ ความแตกต่างครับด้านหลังเหรียญครับ ของแท้แม่พิมพ์เนี่ยจะคมครับ ส่วนของปลอมเนี่ยพิมพ์จะเบลอครับเนื่องว่า ถอดพิมพ์มาอีกทีครับ ครับเหรียญแท้ๆครับ สวยงามครับ ครับเหรียญปลอมครับ ความแตกต่างครับ ครับรอคู่ครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยครับ และก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ